โอ้ โอ้ไหนบีบที่บีบที่บีบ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  โอ้มันจะแย่งกันขึ้นมาแล้วครับ มันจะแย่งกันออกจากขวดนะครับ ไหนลูกไหน ได้ไม่หก น้องบีบยังไงไหนบีบสิโอ้โหโหมันจะออกนอกขวดแล้วครับไหนไหนไหนดูสิ ดูสิออกมาเปล่า ออกมาเปล่า
โอเค
ไหนไหนไหนบีบโชว์หน่อยสิครับ บีบข้างล่างหรือบีบข้างล่างบีบตรงนี้บีบตรงนี้ โอเคโอ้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 แย่งกันออกแย่งกันออกโอ้โอ้ ออกได้ไหมครับออกได้ไหมครับ ออกได้ไหมครับ
ไม่ใช่เลย
ออกไหม แตงกวา มีแตงกวาครับ แตงกวาเหรอลูก แตงกวาเหรอน่ารักออก แตงดูสิ